เผยเรนเดอร์ Redmi Note สิบสอง S และ Note สิบสอง Pro สี่ จี ดีไซน์สวยครบทุกสี ก่อนหน้านี้ทาง Xiaomi ได้เปิดตัว Redmi Note สิบสอง สี่ จี Note สิบสอง ห้า จี Note สิบสอง Pro และ Note สิบสอง Pro Plus ห้า จี ในตลาด global ไปแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพเรนเดอร์ของ Redmi Note สิบสอง S และ Redmi Note สิบสอง Pro สี่ จี เผยออกมาแล้วครับ และคาดว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยครับ โดยเรนเดอร์ของ Redmi Note สิบสอง S ที่เผยออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีคือ สีดำ สีฟ้า และสีเขียว โดยจะมีหน้าจอแบบ Punch Hole พร้อมระบบเซ็นเซอร์สแกนลายมือด้านข้างของตัวเครื่อง และมีกล้องหลังคมชัดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล โดยสเปคของ Redmi Note สิบสอง S คาดว่าจะเป็นการอัปเกรดมาจาก Redmi Note สิบเอ็ด S ที่ปรับให้ช้าเร็วขึ้น ส่วนสเปคอื่นคาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus เป็นแบบ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลัง สาม ตัวที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Helio จี เก้าสิบหก ให้แรมที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก พร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ ส่วน Redmi Note สิบสอง Pro สี่ จี จะมีโมดูลกล้องหลังที่เล็กกว่า แต่จะให้กล้องหลังมามากถึง สี่ ตัว มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีคือ สีดำ สีขาว สีฟ้า และสี Gradient Blue โดยสเปคของ Redmi Note สิบสอง Pro สี่ จี อาจจะมีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดสามสอง จี ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้ไปที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวที่มีเลนส์หลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลอีกตัวด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ